เตือนสตินายหน้า TikTok ทำอย่างไรให้ได้คลิปล้านวิว หยุดมโน หยุดเพ้อฝัน หยุดหยุดทุกอย่าง มันไม่มีจริง สวัสดีครับ นายตุ๊ก infinity 88 นะครับ มีคนทักมาถามว่าคุณตุ๊กทำยังไงให้ได้คลิปล้านวิว จุดธูปจุดเทียนครับ แล้วก็ภาวนา <laughs> ภาวนาจริงๆ ผมทำคลิปล้านวิวที่ผมปักไว้เห็นไหม ผมใช้เวลาประมาณ 1 อาทิตย์ครับ ได้คลิปล้านวิว จากคลิป mass จากการขายสินค้า มันขึ้นอยู่กับสินค้า มันขึ้นอยู่กับคอนเทนต์ มันขึ้นอยู่กับการทำคลิปรีวิว ทุกอย่างมันคือองค์ประกอบหมดครับ เพราะฉะนั้นคุณอย่าไปเรียนรู้จากใคร โค้ชครูกูรูคนไหนอ่ะ มันก็หลอกพวกคุณหมดแหละครับ ผมกล้าพูดเลย แม่งก็หลอกพวกคุณหมดแหละ มันทำได้กันไหม ถ้าอ่ะกูรูคนไหนโค้ชครูคนไหนมันบอกว่าทำคลิปล้านวิวง่ายเดียว คุณลองไปดูครับ ทั้งช่องแม่งลงคลิปไปพันคลิป มีคลิปล้านวิวได้คลิปเดียว ถ้ามึงแน่จริงมึงเก่งจริงเนี่ย มึงต้องทำคลิปล้านวิวได้ทุกคลิป ถ้ามึงไม่เก่งจริง มึงก็แค่มาหลอกด้วยคอนเทนต์ จริงมะเขามาหลอกพวกคุณด้วยคอนเทนต์ครับ พวกคุณก็เชื่อไง เขาก็มาหลอกพวกคุณด้วยคอนเทนต์อะอย่างผมทำเลย ผมมีคลิปอยู่คลิปหนึ่งผมลงเลยทำคลิปล้านวิวง่ายเดียว พวกคุณเห็นคลิปล้านวิวผมคุณตื่นเต้นไหมโหคุณตุ๊กแม่งทำคลิปล้านวิวได้เว้ย แต่ผมถามว่าผมลงคลิปไปในช่องเนี่ยเป็นพันคลิป มีคลิปล้านวิวคลิปเดียว เห็นไหมครับ เขาก็แค่มาทำคอนเทนต์หลอกพวกคุณ คุณก็อย่าไปโง่ให้เขาหลอก มันไม่มีหรอกครับ คุณ ผมบอกเลย แม่งขึ้นอยู่กับดวง แม่งขึ้นอยู่กับดวง กูรูคนไหนแม่งบอกว่ามันเก่งอะแม่งบอกว่ามันเก่ง แม่งกูเก่งสุดๆเลย กูเนี่ยเบอร์หนึ่งเลย คุณลองไปดูครับ บางคนแม่งไม่มีคลิปล้านวิวเลย บางคนแม่งยังทำคลิปล้านวิวไม่ได้เลย แต่คุณศรัทธาในตัวกูรูไง ให้ความคิดดี ให้แนวความดี ความรู้ดี ให้ความเชื่อดี นั่นแหละครับ การสร้างตัวตนทำให้คนเชื่อถือ แต่ถามว่าคลิปล้านวิวทำง่ายไหม ไม่ง่ายครับ ผมกล้าบอกเลย คุณลองไปดูเลยคลิปล้านวิวอ่ะ มันจะมีคนทำนายหน้า TikTok 6 ล้านคนมันจะมีสักกี่คนครับที่ทำได้ล้านวิว มันน้อย หยุดหาคลิปล้านวิวแล้วคุณก็ไปทำคลิปกันเยอะๆ ไปทำคลิปทำรีวิวทำคลิปลงคลิป อยากขายของได้ทำคลิปเยอะๆ เข้าใจไหมครับ วันหนึ่ง10คลิป20 30 ลงไป ไม่ต้องไปหาหรอกคลิปล้านวิวคลิปแมงคลิป mass ไม่มีหรอกครับ มโน หยุดมโน อย่าให้เขาหลอกได้ หยุดโง่ก่อน อันดับแรกหยุดโง่ก่อนนะครับอ่ะฝากแชร์ ใครไม่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ ปัดผ่านไปไม่ต้องมาคอมเมนต์ค่ะอย่ามาคอมเมนต์ข้อความขยะนะครับ ผมแจ้งความจับนะผมบอกเลย เพราะผมให้ความรู้ตรงไปตรงมา ใครมาแบบมโนเนี่ย แล้วสร้างความเสื่อมเสียให้ผมเนี่ย ผมแจ้งความนะครับ